น้ำเงิน
แดงกับน้ำเงินที่มาต่อสารใช่ไหม
ต่อมันจะเป็นตัวต่อสี่เหลี่ยมขึ้นมาทีนี้
มันจะมีสี่รูใช่ไหม จะเอาสองนะ
ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคาร อุดรธานี ความเปลี่ยนแปลงของน้องส้ม นางสาวนาวิกา สมสายยา ที่สามารถเลิกเหล้า เบียร์ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และบุหรี่ น้องส้มได้นำพาตนเองกลับไปสนใจครอบครัวมากยิ่งขึ้นได้นั้น ย่อมมีที่มา ที่เริ่มต้นเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของครู ด้วยกระบวนการเรียนรู้จิตวิทยานีโอฮิวแมนิสต์แห่งโรงเรียนอมาตยกุล และงานอบรมพลังกลุ่มและความสุขจากเสมสิกขาลัย ลองมาฟังเรื่องราวจากคุณครูกันครับว่ามีกระบวนการเรียนรู้อย่างไร ทำไมคุณครูจึงเกิดการเปลี่ยนแปลง
การอบรมในครั้งนี้เป็นยาวิเศษตัวหนึ่งที่จะทำให้องค์กรผมเนี่ยมันรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีพลังขึ้นมาอีกรู้สึกดีมากเลยที่หนึ่งเราได้พูดออกไปเราได้พูดในสิ่งที่อยากพูดคืออยากให้ทุกคนเนี่ยหันหน้าเข้าหากันทุกคนมีกำแพงเป็นของตัวเองถ้าจะทำงานเป็นทีมอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ทำงานเป็นทีมได้ท่านต้องทำลายกำแพงของท่านก่อนคนเก่งเยอะคนมีความรู้ความสามารถเยอะแต่ทุกคนต้องไปอยู่ในถ้ำของตัวเองเพียงเพราะว่าเราไม่มีกิจกรรมที่ต้องเชื่อมผู้นำที่มาเชื่อมทำกิจกรรมร่วมกันมันไม่มีเริ่มต้นที่ครูพอมันเป็นรูปเป็นร่างค่อยลงไปที่นักเรียนผมเชื่อว่าทำได้พลังกลุ่มเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบครูที่อายุเยอะครูอายุน้อยครูที่เขาตัวเล็กครูที่เขาตัวใหญ่ครูที่เขาเป็นผอ.ก็มาร่วมด้วยทุกคนร่วมแรงร่วมใจลงเรือลำเดียวกันร่วมกันทำ ดีมากเลยครับ
หนูสอนจะเป็นม.ต้นนะคะเด็กเขาจะแบบติดเล่นเราสามารถที่จะเอากิจกรรมหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราสามารถที่จะเอามาปรับใช้กับเด็กได้อะค่ะ มาปรับใช้ทำให้เข้ากับการเรียนการสอนที่เราสอนอยู่ทำให้เด็กเขาสนุกกับการเรียนเหมือนที่เราสนุกกับกิจกรรมค่ะเด็กเขาก็จะมีความสุขเพราะถ้าเขามีความสุขสิ่งที่ผลตอบแทนหรือ feedback กลับมามันจะดีค่ะถ้ามีความสุขกับสิ่งที่ทำ
อย่างตัวผมวันนี้ก็ชัดเจนเลยฟังคนอื่นบ้างครับ ฟังคนอื่นให้มากด้วยถ้าเรารู้จักครูด้วยกันแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับมันก็ฝึกให้เราคิดแหละครับแล้วเราต้องเอาไปปรับกับเด็กเนี่ยก็แน่นอนนะเด็กต้องกล้าทำไงเด็กจะกล้าคุยกับเราถ้าผมหรือคุณครูแต่ละท่านทำให้เด็กพูดได้นะครับพูดย้อนตอบเป็นการสื่อสารสองทางได้โอ้เยี่ยมเลยครับ
การสอนความคิดสร้างสรรค์ถ้าครูไม่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วคุณจะสอนเด็กยังไงการสอนความคิดสร้างสรรค์คือต้องเปิดใจกว้างรับเด็ก แต่ถ้าเด็กพูดมาปุ๊บแล้วคุณไม่เห็นด้วยแบบนี้ไม่ถูกแล้วเมื่อเด็กโดนบล็อกความคิดเขาก็จะไม่กล้าแสดงความคิดนั้นเลยคิดได้ไงพ่อแม่เธอสอนแบบนี้เหรอแล้วเด็กจะไม่กล้าคิดเลยต้องเปิดใจครูก่อนคุณยอมรับได้ไหมถ้าเด็กตอบนอกกรอบ
พี่อยากให้มันมีบรรยากาศแบบนี้ พอเราตอนเราทำเราก็ไม่คิดอะไร แต่พอมันมาเป็นคลิปออกมาเรามานั่งดูอ่ะดูข้างนอกเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้โรงเรียนของเราเนี่ยมันมีบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่ทุกคนรักกันแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อเป้าหมายสิ่งใดสิ่งหนึ่งร่วมกันแล้ว ทำอย่างมีความสุขส่วนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่คิดว่าถ้าเรามาทำแบบนี้มีบรรยากาศแบบนี้ในการทำงานไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่พี่ว่ามันก็จะทำให้กิจกรรมมันประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ทำยังไงบรรยากาศแบบนี้มันจะเกิดขึ้น
จากงานพลังกลุ่มและความสุขมาเป็น คุณครูนีโอ คุณครูพันธุ์ใหม่
ครูนีโอเนี่ยเวลาพูดคุยกับเด็กเนี่ย เด็กเขากล้าพูดด้วยเด็กเขารักเด็กเขาเปิดใจเด็กเขาทำตามความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวครูกับครูนีโอน่ะมันมีมากขึ้นนะคะแล้วพี่ก็มองว่าครูที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้หลายคนใช้แววครูนีโอให้พี่เห็น พี่ก็มองว่าถ้าโรงเรียนเราเนี่ยมันมีบรรยากาศแบบนี้ครูสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนน่ะกับนักเรียนทุกห้องได้แบบนี้ทุกคนเนี่ย โอ้โรงเรียนเราคงจะเป็นโรงเรียนที่แบบมีความสุขเป็น happiness school ของแท้คือบอกตรงนะพี่ไม่ย้ายไปไหนเลย พี่จะอยู่ตรงนี้จนเกษียณ
Okay. Yeah.
ไม่สิ้น
มีเด็กที่เกิดจากผลการทำตรงนี้เกิดขึ้นมาจริงๆมีมากกว่าส้มนะคะพฤติกรรมอาจจะไม่เด่นชัดเหมือนส้มแต่เขาดีขึ้น
จวบสิ้นชีวินสุดลมหายใจ ดอกดาวเรืองเบ่งบานเต็มพื้นดินไทย รวบรวมใจ รวมพลังให้เป็นหนึ่งรัก เพียรสร้างคุณความดีถวายให้พ่อได้เห็นเป็นประจักษ์ให้ความดีงามคู่ควรเช่นดอกดาวเรือง